วิธีทำปกคลิปพาดหัวคลิปวิดีโอด้วยเครื่องมือใน TikTok ไม่ถูกลดค่า การมองเห็น สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเรื่องของการทำปกคลิปนะครับใน TikTok นั่นเองนะครับ เราจะเห็นหลายๆคนก็ทำปกคลิปสวยๆนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ความสวยอาจจะแลกมาด้วยทำให้ฟีดของเราเนี่ยถูกลดค่าการมองเห็นลง ช่องถูกลดค่าการมองเห็นลงนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับเพื่อนๆก็มันอยู่ที่ AI เขาจะมองเนาะนะครับ ทีนี้ ถ้าเราใช้เครื่องมือของ TikTok เราใช้ฟีเจอร์ของ TikTok เนี่ยนะครับที่เขามีมาให้เนี่ยนะครับ ผมก็มองว่ามันก็ดีแล้วเราก็สามารถทำได้ถ้าเราออกแบบให้ดูสวยงามนะ ซึ่งวิธีการออกแบบปกคลิปหรือว่าการทำพาดหัวเนี่ยยังไงเดี๋ยวไปดูกัน แต่ก่อนจะไปเริ่มต้นฝากติดตามช่องนายตุ๊กแล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะครับ ไปดูกัน
วิธีการทำแบบง่ายๆของผมนะครับ คือผมจะใช้เนี่ยพอเราทำคลิปวิดีโอมาเสร็จแล้วเนี่ยผมจะใช้เครื่องมือของ TikTok เลยนะครับ ก็คือใช้ตัวข้อความกับอะไรครับสติกเกอร์เดี๋ยวดูนะ ผมก็จะใช้ตรงไอ้ตัวข้อความเนี่ยผมคลิกตรงข้อความเดี๋ยวผมจะใส่ข้อความเนาะนะครับ ผมก็พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับพอเราทำข้อความมันจะมีตัว A ตัว A เห็นไหมตัว A เนี่ยมันก็เอาไว้แบบให้เราทำครับว่าเราจะมีกงมีกรอบมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ อยากให้ไว้ตรงกลางอะไรเงี้ยแล้วก็สีก็เราเลือกสีได้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้เห็นไหมครับแล้วเราก็คลิกไป คราวนี้เราก็สามารถทำให้มันกว้างได้แคบได้ตามที่เราต้องการ แล้วเราก็ลากขึ้นไป การลากเนี่ยให้มันไปอยู่ตรงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประมาณตัว A เนาะแล้วก็ส่วนความใหญ่เนี่ยก็เอาที่เพื่อนๆดูว่าสบายตาแล้วกันเนาะไม่ต้องใหญ่มากหรือจะใหญ่มากก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เห็นไหมอย่างเงี้ยเราก็จะได้มาใช่ไหมครับ เอาอีกอันนึงใส่ไปอีกอันนึงสอนทำคลิปปก ครับเห็นไหมครับ คราวนี้ตรงนี้เราจะเลือกวางซ้ายวางขวาเราจะวางข้างล่างหรือวางข้างบนอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย แต่ถ้าเราจะเลือกวางนะครับไอ้ตรงที่เราวางตรงนี้จะต้องวางอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่อย่างเงี้ยนะครับอย่าให้มันเกินตัวคำว่าตัดอะ ให้เห็นคำว่าตัดไหมนะครับเนี่ยมันจะต้องอยู่ลากประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณรูปโปรไฟล์เราเห็นไหมครับเนี่ยเราลากมาได้นะ ให้มันอยู่ประมาณนี้ประมาณรูปโปรไฟล์เราแบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหมเพราะถ้าต่ำไปกว่านี้เนี่ยนะครับถ้าต่ำไปกว่านี้นะ มันจะมองไม่เห็นแล้วครับมันจะถูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยแล้วผมขยับไปเดี๋ยวผมกดตรงคำว่าถัดไปนะเพื่อนๆเห็นไหมมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบนี้พอดีครับเห็นไหมคืนนี้แต่ว่า เพื่อนๆดูตรงรูปตรงหน้าปกนะเห็นไหมตรงสีแดงไหมมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เวลาคนที่เขาเข้ามาเขาจะเห็นข้อความเรา ย้อนออกไปนะครับย้อนออกไปถ้าเกิดว่าเราเอาลงมาไว้ข้างล่างมากเกินไปมันก็จะมองไม่เห็นครับเพราะว่ามันจะโดนพวกข้อความหรืออะไรอย่างเงี้ยทับ แล้วก็สมมุติถ้าเราจะวาง รูปภาพวางหัวข้อหรือว่าคอนเทนต์ที่ทำปกแบบนี้เนี่ย ตัวเราเองเนี่ยต้องยืดขึ้นไปอีกนะ หัวเราอาจจะต้องไปอยู่นู่นเลยครับ หัวเราจะต้องไปอยู่ตรงคำว่าเพิ่มเสียงอะ่ะเนี่ยผมเราอะต้องไปอยู่ตรงนั้น เพื่อไม่ให้ข้อความเนี้ยมันทับ โอเคไหมครับ แต่โดยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยทำแบบนั้น ผมจะเอาไปไว้ข้างบนแทน แต่ว่ามันก็ไม่ถูกหลักเนาะหลักจริงๆ คือมันจะต้องเอาไว้ข้างล่างนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ยึดหลักเนาะผมเอาแบบว่าให้คนเห็นน่ะ ให้คนอ่านเข้ามาได้เห็นอ่ะถ้าผมเลือกอันนี้ใช่ไหมครับอ่ะแล้วผมลองกดถัดไป เห็นไหมครับ เวลาคนเข้ามามันจะเห็นข้างบน เพราะว่าระดับสายตาของคนเอาจริงๆนะเพื่อนๆ เวลาเรามองเนี่ย เราไม่ได้มองโดยส่วนใหญ่เราไม่ได้มองตรงกลางหรอกใช่ไหมเราจะมองอยู่ประมาณหัวหัว สังเกตไหมอะโดยส่วนใหญ่ทุกคนจะมองหัวหัวใช่ไหมครับ เวลาเลื่อนผ่านคลิปอะ เนาะทีนี้เราจะทำยังไงต่อนะพอเราได้ข้อความมาแล้วเราก็ใช้ตัวสติกเกอร์เพิ่มครับเพื่อนๆเนี่ยสติกเกอร์คราวนี้สติกเกอร์สิ่งที่ผมจะใส่เป็นอันดับแรกคือผมจะใส่แฮชแท็กนะครับ ผมจะใส่แฮชแท็กของตัวเองก่อนนะครับใส่แฮชแท็กของตัวเองก่อนเพื่อที่จะเอาตัวแฮชแท็กเนี่ยมาใช้งานได้นะครับเพื่อนๆตัวแฮชแท็กนะสมมุติเรามี 2 อันเราก็ใส่ 2 อันเลยนะแฮชแท็กนะครับ แฮชแท็กนะสำคัญนะครับเพื่อนๆอ่ะเนี่ยเราก็ใส่ไปเลยครับ 2 อันอย่างนี้อ่ะผมก็วาง ผิดอันนะครับ อย่าใส่ซ้ำนะ ไม่ต้องใส่ซ้ำนะครับเพื่อนๆไม่ต้องใส่แฮชแท็กซ้ำกันนะ เรามีแฮชแท็กให้เราหาแฮชแท็กประจำตัวให้ได้แฮชแท็กประจำตัวก็คืออันดับแรกเลยคือชื่อนะอย่าลืมอ่ะเสร็จแล้วก็ได้แฮชแท็กมาแบบนี้อ่ะต่อไปนะครับ เราก็จะไปใส่อะไรครับ ใส่ emotion นะครับทำให้ข้อความเราโดดเด่นขึ้นอ่ะเนี่ยผมใส่ผมก็ใช้ดาวใช่ไหมครับเนี่ยแล้วเราก็ขยับหมุนเอา ไอ้ตรงนี้มันเราก็ move กว้างได้ยาวได้แคบได้อะไรแล้วแต่เราเนี่ยเห็นไหมครับ เราอาจจะทำแบบอย่างเงี้ยก็ได้ไหมครับ มันอยู่ที่เรานะเนี่ยเห็นไหมผมก็เลือกทำประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็ขยับแต่อย่าให้มันมาบังหน้าบังตาเรามากจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่สวย มันก็จะไม่สวย แต่ มันเป็นแค่หน้าปกเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสมาก เราทำเป็นแค่หน้าปกอ่ะเนี่ย อย่างนี้ก็ได้ไหมครับ นี่ หรือเอาลากมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วก็ไอ้ตัวพวกนี้เราทำเอียงได้นะทำเอียงทำเฉียงได้ เอาที่เราสะดวกนะครับ บางทีเราก็ไม่อยากให้มันบังหน้าเราใช่ไหมเราก็เลื่อนขึ้นไป เห็นไหมครับ ก็ไม่บังละ อันนี้ก็อยู่ที่เราออกแบบแล้วนะครับ ไอ้ตัว emotion เนี่ยหรือว่าตัวสติกเกอร์เนี่ยไอ้ตัวสติกเกอร์เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างข้อความเราตลอดนะครับ เราจะหยิบมาวางกี่อันก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะหยิบมาวางกี่อันก็ได้ มันก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ตลอด ทีนี้ตรงทั้งข้อความแล้วก็ตัว emotion เนี่ยมันตั้งเวลาได้ ทุกอันเลยตั้งเวลาได้หมดอะ emotion เราคลิกเข้าไปเห็นไหมครับ มันจะมีกำหนดเวลา พอมันมีกำหนดเวลาเนี่ยเราลากเห็นไหมครับ เราลากไปซ้ายไปขวาได้ เราอยากให้มันอยู่ตรงไหน เราลากได้หมดเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็ลากเอา นะครับพอถึงเวลากำหนดปุ๊บมันก็จะไอ้นี่ให้เราข้อความก็เหมือนกันเห็นไหมกำหนดเวลาทำได้เหมือนกันลากไปทางซ้ายหรือทางขวา เห็นไหมครับ อันนี้ผมไม่กำหนดเนาะแล้วอย่างอื่นอันนึงเนี่ยทำได้หมดทุกอย่างเลยตั้งเป็นเวลาได้ทีนี้เราก็ไปลองดูครับว่าเฮ้ยที่เราทำอ่ะมันน่าสนใจไหมอะไรเงี้ยนะครับ นะสมมุติว่ามันเล็กไปเราอยากให้มันใหญ่หน่อยเราก็ขยับไป เห็นไหมครับนี่แต่ผมจะไม่พยายามให้เกินตัว A นะเพราะถ้าเกินตัว A เกินไปอ่ะเราดูอย่างนี้ก็ได้นะครับเราลองกดถัดไปดูอ่ะกดถัดไปดูแล้วให้เราดูตรงหัวข้อเห็นไหมมันยังได้อยู่เห็นไหมครับมันยังได้อยู่แต่ให้อยู่ประมาณนี้นะครับผมจะพยายามไม่ให้เกินตัว A เนี่ยไอ้ตัว A เนี่ย นะครับให้มันอยู่ตรงประมาณนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยให้มันอยู่ประมาณนี้ นะครับ กำลังดีเนี่ยข้อความนะครับแล้วก็ให้เว้นข้อความว่างไว้นะครับไม่ต้องติดขอบนะ ข้อความก็ให้เอาไว้ประมาณเห็นไหมครับเนี่ย ติดตัวกับตัวอักษรแล้วก็นี้ก็ขยับมาให้มันได้กึ่งกลางพอดีให้มันได้ ขอบของมันพอดีซ้ายขวาให้ขอบมันดูใกล้เคียงกันอ่ะ ดูถัดไปอีกทีนึง เห็นไหมครับ มันก็สะดุดตาได้แล้วเราทำแค่นี้เราใช้เอฟเฟกต์ของ TikTok เราใช้เครื่องมือของ TikTok ทำนะครับไม่ต้องไปใช้ แอปตัวอื่นเลยใช้แอปของ TikTok นี่แหละนะครับเนี่ยเราก็กดเข้าไปดูได้เห็นไหมครับหรือมันก็จะมองเห็นเห็นไหม เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับแค่นี้เองเราก็ได้ภาพที่สวยงามทีนี้ถ้าเราภาพมันมืดไปเนี่ยมันมีฟิลเตอร์ไหมครับฟิลเตอร์มันช่วยได้ เนี่ยก็ให้มันสว่างให้มันแคบให้มันคมให้มันอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่เราใช้ฟิลเตอร์นะเนี่ยฟิลเตอร์นะตัวฟิลเตอร์เนี่ยจะช่วยเรื่องของสีภาพถ้ามันมืดไปหรืออะไรไปเงี้ยนะครับมันก็จะดูได้ที่จริงเราเอามือปัดเอาก็ได้นะครับเนี่ยปัดไปทางซ้ายไปทางขวาแต่ว่าระวังโดนข้อความแล้วมันเลื่อนเห็นไหม เนี่ย ก็ปัดไปนะครับเนี่ยมันก็จะปัดได้นะว่าเราอยากได้สีแบบไหน นะครับก็เลือกเอาเห็นไหมครับก็จะได้สีคราวนี้เราจะใส่ข้อความใส่เสียงใส่อะไรก็เอาไปใส่ได้แต่ว่านี้เราพูดถึงเรื่องการทำปกเนาะเห็นไหมครับเราก็เลือกได้เราจะไปใส่สติกเกอร์ที่มันเป็น ภาพวิ่งๆก็ได้นะบางทีผมก็ชอบใส่นะไอ้ภาพที่มันเป็นดาวกระจายเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆเห็นผมจะชอบใส่เนี่ยที่มันเป็นดาวไหมครับ ก็มาวางไว้ข้างล่างอย่างเงี้ย เห็นไหม เราก็มาวางได้ใส่สติกเกอร์ไปให้มัน มีจุดเด่น เห็นไหมเอามาวางด้วยกันอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหม มันก็สามารถเอาไว้เป็นอะไรลูกเล่นแต่ไม่ต้องใส่เยอะอันนี้ถ้าเรามองว่าเอ้ยเป็นแนวนอนแนวตั้งดีกว่าให้มันใหญ่ขึ้น ให้สะดุดตาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันก็จะทำได้เนี่ยเพื่อนๆต้องมาลองเล่นเอาเห็นไหม มันได้หมดเลยนะครับมันได้หมดเลยเอาอยู่ที่เราชอบเลยนะครับ มันมีต้องหลายอันก็ต้องไปลองออกแบบเอา เนาะคือจริงๆแล้วถ้าเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้ก็โอเคเลยนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูเนาะ อันนี้ก็คือวิธีการทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปใช้เอฟเฟกต์อื่น เราใช้ใน TikTok นี่แหละในการทำหน้าปกของเรา การทำตัวพาดหัวนะครับ ก็ทำแบบนี้ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันเนาะ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆ เราทำซ้ำๆนะ เราจะมีไอเดียในการทำพาดหัวเองนะครับ ก็ดูมีเก๋ไก๋ดูเก๋ๆไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่ได้ดูหรูดูเวอร์วังอลังการ แต่สิ่งที่เราจะได้มาอาจจะแลกมาด้วยฟีดเราวิ่งปกติหรือว่าวิ่งดีขึ้น เพราะว่าเราใช้เครื่องมือของเขา เราใช้ทรัพยากรของเขาไง ซึ่ง TikTok เขาชอบแบบนี้ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามและกดแชร์แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ